17 กับ 27 ครับ ส่วนสูงได้เปรียบเล็กน้อยครับทางด้านของเพชรใหม่ 172 กับ 165 ลงตัวที่ 6
ขยับเข้าหาไม่มีโอ้โหยืนปลายเท้านะครับราชศักดิ์โอ้โหลูกนี้
เชียร์เตะหล่อเลยครับ กระโดดต่อยครับ ขอแรงใจเรียงเชียร์จากพี่น้องสปป.ลาวเลยครับราชศักดิ์
โอ้ขยับเข้าต่อย 1-2 ครับทำได้ดีเลยครับราชศักดิ์นะครับ ใจพี่จะข่มใจน้องโอ้โหเบี่ยงหมัดกลับหลัง
มาเต็มฟอเลยครับขู่ฟอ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 ครับ
ขยับเข้าต่อยครับ ตี
ยกกาดสูงสูงไว้ ราชศักดิ์ชกไปยิ้มไปครับ วันหนึ่งว่าชกกับ ไว้กระเตาะไว้น้อยครับจะขย้ำเมื่อไหร่เท่านั้นเองอ้าวเดี๋ยวดูครับอ้าวซ้ายหน้า เพชรใหม่ว่าไงครับว่าไงครับเพชรใหม่
โอ้แข้งขวาสวยครับเพชรใหม่ โอ้แต่โดนแล้วตามเข้าชาร์จทันทีช้ากันยกแรก โอ้โหลูกนี้ครับไปเข้าบริเวณข้อพับเลยครับ หวดคืน
นี่ยกบังครับ ยกบังปิดลำตัวครับลูกนี้ หมุนฟาดครับแม่แล้ววางด้วยแข้งซ้ายต่อยด้วยขวาครับ เป็น
สุริยวงศ์กับเพชรใหม่สอสุพจน์ครับ มาวงในแล้วราชศักดิ์ครับโอ้โหเปลี่ยนแผนเลยครับ เปลี่ยนยุทธนี่ หนักๆแรงๆครับ ดันไป
เอาครับบวกแล้วครับยกนี้เพชรใหม่ไม่สนแล้ว แม่ราชศักดิ์แกหลากหลายกว่านะครับมีจิ้มทองมีวางแข้งครับ
เพชรใหม่โอ้โหโดนเตะกวาดล่างอีกแล้ว หมัดขวาครับ แหมมีเขย่าด้วยโอ้โหสุดยอดครับ
โอ้โห เองชิมเองแล้วครับดูครับมั่นใจแล้วครับราชศักดิ์ เพชรใหม่ยิ่งชกยิ่งฝ่อลงฝ่อลงครับดูครับ
หันซ้ายแลขวานะครับเพชรใหม่ครับ เข้ามาต่อยหมัดคืนโอ้โหราชศักดิ์ไม่กลัวซะแล้วครับความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาครับโอ้โหโอ้ยหมัดขวาครับดูนี่ครับโดนไปเต็มๆครับร่วงเลย โอ้โห แม่ต่อยไปต่อยไปเหมือนจะช็อตนะครับ เดินหน้าเข้าขย้ำเลยครับราชศักดิ์ครับตอนนี้ โอ้โหรับอย่างเดียวนะครับรับอย่างเดียวอย่างนี้ก็โดนเลยครับ ต้องสวนต้องบวกคืนเลยครับเพชรใหม่
แม่ระฆังจะทันไหมยกนี้ระฆังจะมาหรือเปล่าครับ ประคองเอาตัวรอดหรือเปล่าครับอีกนิดเดียวครับ ทรงนั้นไม่ดีอาการนั้นไม่ต้องห่วงครับแย่แล้วครับนาทีนี้ของเพชรโอ
โอ้โห
้ย
หมัดโปโลครับ โอ้ปากคอแตกยับเลยครับเจอหมัดนี้เข้าไป
แม่
โอ้ไปดูภาพช้ากันครับ นี่เลยครับโดนไล่ถลุนตั้งแต่ชุดนี้เลยครับไต่เข้าก้านคอ โอ้โหอัปเปอร์คัตใครโดนก็ร่วงเลยครับ
ยกดำขึ้นเลยครับงัดขึ้นครับ